สวัสดีเป็นไงบ้าง ช่วงเนี้ย้
สวัสดีโอ สบายดีมากเลยช่วงเนี้ยเรียนกินนอนอ่านหนังสือ <laughs> ไม่ได้ทำ
โอ้โห ดีจริงๆเรานะ ช่วงเนี้ยงานเยอะมากและทำอะไรนะไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมาย เหมือนว่างานที่ทำอยู่อะพระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยเลยแล้วพระเจ้าอะก็ไม่ตอบคำอธิษฐานเราเลย
เฮ้ยไม่จริงหรอกพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราทุกคนนั่นแหละเนี่ยฉันมีเรื่องเล่าด้วยแหละเมื่อวานนะฉันเดินผ่านร้านชาไข่มุกใช่ไหมแล้วฉันน่ะอยากกินมากเพราะไม่ได้กินนานแล้วเฮ้ยแต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีเงินเลยก็เลยเออมันไม่กินก็ได้พระเจ้าแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำนู่นทำนี่ทั้งวันเลยแล้วก็กลับมาตอนเย็นถึงบ้านเห็นชาไข่มุก
อืม อืม
อยู่หน้าบ้านนี่แหละโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่ได้กินอืม
ดีจังเลยพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเธอด้วยถ้าเป็นเรานะพระเจ้าคงไม่ฟังคำอธิษฐานของเราแน่เลย
โอ้ไม่จริงหรอกพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของทุกคนนั่นแหละเอาแบบนี้ แต่ฉันจะอธิษฐานเผื่อเธอนะโอเคไหม
โอเค
ให้งานไม่มี แต่ตอนเนี้ยฉันต้องไปทำงานแล้ว
โอเคโอเค
ฉันไม่หา
บ๊ายบายแค่นี้แหละ
อ้าวปุ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
โอเค
เล่นเกมอยู่
โอ้ยไปเล่นแล้วเดี๋ยว
เป็นยังไงบ้าง
เจ้าตอบคำอธิษฐานเราแล้ว
จริงเหรอยังไงอ่ะ
ก็คือเราอ่ะ เป็นคนใจร้อนใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบว่า พอเราเจอหน้าคนคนหนึ่งแล้วเปรี้ยเลยนะมองแล้วเปรี้ยสตาร์ทขี้อย่างนี้เลยแบบมองแล้วขึ้นเห็นแล้วขึ้นแค่เห็นหน้าอย่างเดียวเราไม่มันพูดอะไรเลยนะ แล้วไปถามพระเจ้าว่าทำไมเราต้องเจอคนแบบนี้ทำไมเราต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
อืม
รู้สึกว่าเราไม่สมควรที่จะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
อ่าฮะ
แล้วเราก็มาถามพระเจ้าแบบจริงจังแบบแล้วก็ถ่อมใจถามพระเจ้าว่าทำไมทำไมลูกเจออะไรแบบนี้ ลูกลูกคิดว่าลูกก็ไม่ได้ทำอะไรทำไมลูกถึงเจออะไรแบบนี้แล้วพระเจ้าก็ตอบคำถามเราว่าเราอ่ะก็เป็นคนแบบที่ลุงคนนั้นเป็นนั่นแหละแต่เราก็อาจจะไม่ได้เป็นกับลุงเราก็เจอกับคนอื่น
อืมฮะ
แล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจว่าคนอื่นที่เขาโดนเรากระทำแบบนั้นอ่ะเขาก็รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกกับลุงคนนั้น อืมแล้วก็พอเราอธิษฐานใช่ไหมพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเรา พอเหตุการณ์เดิมสภาพแวดล้อมแบบเดิมลุงพูดแบบเดิมเลย
อ่าฮะ
แต่เราอ่ะ กลับยิ้มได้ ย ยิ้มได้แบบที่ยิ้มออกมาจากใจจริงๆไม่ใช่ยิ้มแบบ
อืม
<laughs> แบบว่ามันต้องยิ้มแบบนั้นไม่ได้ไม่ใช่อะเรายิ้มได้จากใจจริงๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถผ่านมันมาได้
นะเห็นไหมล่ะพระเจ้าตอบความอธิษฐานเขาอยู่แล้วไม่ต้องน้อยต้องน้อย
ร้องไห้น้ำตาเสียบลิฟ
ตั้งแต่เราจะผ่านทุกสถานการณ์ไปได้เราไปกินสับปะรดกันดีกว่าไปดีกว่า อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ